ส่องลำแสงสีทองสะท้อนลงพื้นน้ำ ทาบกับต้นไม้ ที่ริมขอบฟ้าซึ่งมีทิวเขาทอดตัวงดงามยิ่งนัก สวนทุเรียนลุงเบิ้มป่าละอู เคล็ดลับความงามของสายน้ำ เงาไม้ และแสงอาทิตย์ที่งดงามเช่นนี้นี่เองทำให้ทุเรียนอร่อยเลอเลิศ มีความเป็นครีมมี่ หอมหวาน นวลจนกระทั่งรับประทานแล้วก็อยากกลับมารับประทานอีก ใครได้ชิมก็ติดใจ เคล็ดลับอยู่ที่ความงามของทิวไม้สายน้ำและอาทิตย์อุทัยที่นี่นี่เอง